เมาแล้วไม่นอนอยู่บ้านออกมาหาเรื่องชาวบ้านทำไม
ที่จังหวัดนครปฐมครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไม่เก็บเหล้าไว้กินเองอะไปบังคับให้เด็กผู้ชายสิบสามนะครับอายุสิบสามปีดื่มทำไมพอน้องไม่ดื่มคุณผู้ชมครับนี่ฮะน้องปางตายเลยนะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าว สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมได้ลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเพื่อแจ้งสิทธิตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาแก่ญาติผู้เสียหาย ภายใต้นโยบายสำคัญของกระทรวงยุติธรรม Justice Care ในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาทันที ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถขอรับบริการได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมชั้น สาม ศาลากลางนครปฐม ศูนย์ สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เก้า